มาถึงกรณีของ IVL ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่คึกคักนะฮะกระเตื้องขึ้นมา ในช่วงที่ผ่านมาในแง่ของราคาหุ้น
ครับ
ซึ่งก็ได้รับอานิสงส์มาจากข่าวดีนะครับเรื่องของสถานการณ์ปิโตรเคมีทั่วโลกที่ดีขึ้นตลอดจนล่าสุดเนี่ย มันมีประเด็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีที่ก่อนหน้านี้เคยได้รับการยกเว้นภาษี
ครับ อือฮึ
นำเข้า
ครับ
นะฮะจากทางสหรัฐแต่นับตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ไอการยกเว้นตรงนี้ไม่มีอีกต่อไปแล้วนะฉะนั้นนั่นแปลว่าจะต้องมีการเรียกเก็บ
อา ครับ ครับ
ภาษีศุลกากร
อืม
นะจากผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีที่มีการนำเข้ามาอย่างสหรัฐอเมริกาก็ว่ากันไปว่าใครเป็นผู้ส่ง
อาใช่
ใช่ไหมฮะอัตราภาษีก็จะ
อือฮึ
แตกต่างกันไปตามที่เป็นเงื่อนไขข้อตกลงระหว่างนะฮะประเทศนั้นๆกับทางสหรัฐอเมริกา
ครับ อ่าใช่นะครับแล้วนี่ก็เป็นการประกาศออกมาจากสหรัฐอเมริกานะครับที่เริ่มกลับมาบังคับใช้มาตรการภาษีตอบโต้นะครับหรือ Reciprocal Tariff นะครับก็มีผลตั้งแต่วันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมานะครับจากการนำเข้าโพลีเอทิลีนนะครับหรือว่าตัวของ PET นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับการยกเว้นนะครับโดยปัจจุบันในสหรัฐเนี่ยมีการนำเข้า PET นะครับประมาณ หนึ่ง ล้านตันต่อปีนะครับหรือว่าสัดส่วนประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการใช้ทั้งหมดในสหรัฐอเมริกานะครับขณะเดียวกันนะ IVL เนี่ยมีโรงงานมีฐานการผลิตนะมีโรงงานในสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำทำให้สินค้าที่ผลิตในประเทศเนี่ยได้เปรียบกับคู่แข่งก็คือตัวของ IVL ได้แค่ได้เปรียบกับคู่แข่งนั่นเองนะครับเพราะในช่วงที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาอย่างที่บอกครับหนึ่งล้านตันนะครับก็แยกมานะครับก็มาจากไต้หวันเกาหลีใต้ มีไทยบางส่วนมีปากีสถานนะครับมีเวียดนามและก็อื่นๆนะครับโดยอัตราภาษีศุลกากรรวมที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจากเดิมเนี่ย หกจุดห้า มาเป็น ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยปัจจุบันนะครับก็แน่นอนแล้วครับว่าเป็นผลพวงที่ทำให้เมื่อวานเนี่ยก็ถือว่าราคาหุ้นของ IVL ก็ตอบรับในประเด็นนี้นะครับก็เนื่องจากว่าอย่างที่บอกครับว่า IVL มีฐานการผลิตในอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ย คู่แข่งต่างๆเวลาเข้ามาเนี่ยมันเสียเปรียบเรื่องของต้นทุนเพราะว่าต้องเสียภาษีศุลกากรเนี่ยมากถึง
อืม
ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ตัวของ IVL ได้เปรียบในแง่ของ ภายในประเทศนะครับที่ว่าในแง่ของการแข่งขันด้วยนะฮะตรงนี้ก็เลยเป็นผลเชิงบวกสำหรับ IVL นะครับนะฮะ ขณะเดียวกันนะฮะมีการประเมินจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับก็มองกรณีดังกล่าวเป็นบวกต่อ IVL นะครับหลังจากสหรัฐอเมริกาประกาศเรื่องของภาษีนำเข้าตรงนี้นะครับก็ส่งผลให้อุปทานของ PET ในสหรัฐอเมริกาลดลงประมาณ หนึ่ง ล้านตันต่อปี จากเวียดนามเกาหลีใต้ไต้หวันและก็ไทยนะครับก็คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอุปสงค์ PET ในสหรัฐอเมริกานะครับและก็แน่นอนนะครับว่าการลดลงตรงนี้นะครับก็จะช่วยสนับสนุนให้อัตราการผลิตของโรงงาน PET พี ที เอ และก็ เอ็ม อี จี แล้วก็ตัวของ พี เอ็กซ์ นะครับของ IVL เนี่ยครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สิบถึ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งถึงสอง แสนตันต่อปีนะครับก็คาดว่าจะส่งผลบวกต่อ อี บิทดา เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็คิดเป็นกำไรสุทธิก็ประมาณสัก เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันสี่ร้อย
ล้านบาทต่อปีนะครับอันนี้ในมุมของกสิกรไทยว่าเป็นผลเชิงบวกนะครับเพราะว่ากำลังผลิตจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าส่งออกเอ้ยก็มีการนำเข้าลดลงนั่นเองนะครับ
อีกขาหนึ่งคือทางเกียรตินาคินภัทรนะครับก็มีมุมมอง
ครับ
เป็นบวกโดยระบุว่านับเป็นผลดีต่อ IVL ในฐานะผู้ผลิตเม็ดพลาสติก PET รายใหญ่ที่สุดในสหรัฐนะครับซึ่งราคา PET เองก็จะถูกกำหนดนะฮะให้ออกจากตลาดสหรัฐซึ่งก็ส่งผลให้ส่วนแบ่งทางการตลาดตลอดจนอัตราการผลิตนั้นสูงขึ้นแล้วก็ตัวอัตรากำไรขั้นต้นก็อาจปรับตัวดีขึ้นเนื่องจากกลไกการกำหนดราคาแบบเท่าเทียมกับการนำเข้า ทางนี้นะฮะโรงงานผลิต PET ของ IVL ในสหรัฐเนี่ยปัจจุบันดำเนินการนะฮะอยู่ที่ระดับประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็น่าจะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อคว้าส่วนแบ่งทางการตลาดได้มากขึ้น ก็จะส่งผลทำให้ตัว อี บิทดา แบบบูรณาการนะครับของ PET นั้นอยู่ที่ระดับประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ อี บิทดา ทั้งหมดในช่วงไตรมาสสองของปีนี้ก็มีการกำหนดคำแนะนำซื้อ IVL นะครับ พร้อมกันนี้ทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็มีมุมมองเป็นบวก นะฮะโดย IVL ก็เป็นผู้ผลิต PET รายใหญ่ในสหรัฐอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สอดคล้องกัน ซึ่งก็แน่นอนว่าจะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตนะฮะเพื่อทดแทนการนำเข้า ที่มีราคาสูงกว่าได้ ซึ่งตรงนี้เองก็น่าจะเป็นผลบวกต่อตัวกำไรของบริษัทเป็นอย่างมาก <coughs> เอ่อแล้วก็มีทาง Morgan Stanley ที่กำหนดคำแนะนำซื้อนะครับหุ้น IVL เช่นกันโดยประเมินราคาเป้าหมายไว้ที่ ยี่สิบหกบาทเก้าสิบ สตางค์ครับ
นะครับถ้าดูจากราคาของ Morgan Stanley นะครับ ยี่สิบเก้าบาทหกสิบ เนี่ยก็ไอ้ยี่สิบหกบาทเก้าสิบ เนี่ย upside ก็ถือว่าเยอะนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ย ยี่สิบสามบาทสิบสตางค์นะสำหรับ IVL แม้ว่าในช่วงระยะสั้นเนี่ยปรับปรับตัวขึ้นมาเยอะนะฮะสำหรับ IVL เนี่ยถ้าดูในรอบสักหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะสำหรับ IVL ก็ถือว่า ราคาเนี่ยก็ขึ้นมาจากระดับฐานที่ก่อนหน้านี้เคยต่ำ ยี่สิบ บาทไประยะหนึ่งนะฮะประมาณลดลดลดลงไปในต่ำสุดประมาณสัก สิบเจ็ด บาทเศษๆตอนนี้ก็กลับมาได้แล้วสำหรับ IVL นะครับ